สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc วันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม minecraft ให้ดู นะจ๊ะโอเค ซึ่งผมก็เล่นไปตั้งนานแล้วเห็นไหมอันนี้ผมไปหาจากประตู Nether และประตูซากประตู Nether ซึ่งผมมี pickaxe diamond แล้ว ผมก็ไปขุด obsidian มาแล้วแล้วผมก็จะไปนี่ นะ ผมก็จะไป Nether เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมจะช้าผมจะ craft สมุด enchant ก่อนโอเคอันนี้ villager ที่เป็นอาชีพบรรลักษ์ fire protection เดี๋ยวค่อยมาซื้อกับมันดีกว่าตอน ไหนวะตอน ช่วงที่มีชุดเกราะเพชรนะโอเค อันนี้ต้นไทก้าเนี่ยต้นไทก้าโอเคมันมี ฟางด้วยโอเค <coughs> เดี๋ยวเราไปขุดแร่กันดีกว่าตอนนี้ผมจุดประสงค์คืออยากเจอ เพชรมากที่สุด จริงๆผมอยากได้ Enchant Fortune นะแต่เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะเหมือนผมปลูกฟาร์มอ้อยไว้อยู่แป๊บนึงดูก่อน ขึ้นโอเค นี่ผมลง shader นะภาพจะสวยขึ้นแต่เป็น shader BSL มั้ง น่าจะมั้งผมจำไม่ค่อยได้โอเคฟาร์มอ้อยนี่ผมใช้สำหรับทำหนังสือโดยเฉพาะเพราะผมต้องการอ้อยเป็นพิเศษตอนนี้เพราะว่าผมจะเอาไว้แลกกับไอ้พวก อาชีพบรรณารักษ์ เดี๋ยวผมจะสร้างอาชีพบรรณารักษ์ ส่วนไอ้ข้างในบ้านหลังนี้ไอ้บ้านหลังนี้มันจะเป็นอาชีพ จำชื่อไม่ได้แต่มันจะเป็นอาชีพที่มันทำธนูนะ ซึ่งผมนั้นก็สนิทกับไอ้ตัวนี้เพราะว่าผมแลกของมันบ่อยเนาะ แลกโดยเฉพาะ emerald เพราะว่าผม แลกมรกตเยอะมากเลยกับไอ้ตัวนี้ เปิด ผมใช้ pickaxe หินนั้นในการขุดเพราะผม ช่างมันเถอะผมเป็นคนชอบอนุรักษ์ยังไงก็ไม่รู้โอ เค บักทำไมเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่อยากใช้ pickaxe diamond เปลืองผมอยากใช้จนแบบคุ้มๆรอผมมี fortune ก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ ตอนนี้เวล20ก็โอเคดีอยู่เดี๋ยวผมจะทำหนังสือ enchant ดีกว่า แป๊บนึง จริงๆผมปิดเพลงไว้นะเดี๋ยวเปิดเพลงก่อน ผมขอเปิดเพลงก่อน มาที่ Object Music เขาซะเลย25ก็พอ เบื่อ เคลียร์ นี่คือหลุมที่ผมขุดใช่ไหมโอเคหลุมนี้แหละ ใช่หลุมใหม่ ที่เหมืองนี้มีจุดประสงค์เดียวนะหาแร่อ้อเจอแล้ว redstone pickaxe หินไม่สามารถขุด redstone ได้นะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะ หินไม่สามารถขุด redstone ได้เพราะว่ามันจะไม่ได้อะไรเลยนะ คือ การขุดแร่ pickaxe ที่ต่ำกว่าเหล็กนะอย่างเช่น pickaxe หินหรือ pickaxe ไม้สามารถขุดเหล็กได้ แต่จะไม่สามารถขุดทองขุดเพชรขุด lapis เดี๋ยวก่อนนะ lapis มันน่าจะขุด โอ้เชิดโอ้โห โชคดีเกิน มีกี่ก้อน จริงๆผมอยากได้ fortune นะเดี๋ยวดูก่อนกี่ก้อน เฮ้ย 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 เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ โอเค เยอะจังเลย ถือว่าดวงดีนะเนี่ย อัดคลิปนะเนี่ย ว่าที่นี่เป็นดวง ถ้าสมมติว่าผมทำคลิปเล่น minecraft ไปเรื่อยๆแล้วอัดคลิปไป แล้วถ้าผมแบบว่าสมมุติแบบอัดคลิปปุ๊บเจอ diamond ตลอดแต่ไม่อัดคลิปไม่เจอ diamond นี่ถือว่า แปลกๆนะโอเค เดี๋ยวผมขอไป ไอ้นี่ก่อนแล้วกันผมอยากได้ fortune มากๆเลยตอนนี้ เพราะว่าผมจะเอามาไอ้นี่ ผมอยากได้ fortune มากๆเลยตอนนี้เพราะว่าผม fortune แบบไหนก็ได้แต่ผมอยากได้ fortune หนึ่ง fortune แบบไหนก็ได้แต่ผมอยากได้ fortune จบ อยากได้ fortune มากๆเลย สำหรับคนที่ไม่รู้ก็คือ fortune คือเราขุดเพชรหรือขุด เหล็กเนี่ย มันจะได้บางครั้งอาจจะ drop มาเป็นแบบ double เลยแบบขุดเพชรบล็อกหนึ่งอ่ะ อาจจะได้มา2 เม็ด ได้เพชรมา2 เม็ดประมาณนี้โหโชคดีจังเลย กำลังขุดเพลินๆโอเค ที่ผมเจอเพชรก่อนหน้านี้นะ1 ครั้ง ไม่ดิประมาณ2 หรือ 3 ครั้งช่างมันจำไม่ได้ เดี๋ยวห้องนี้จะเป็นห้อง enchant วันนี้ลิ้นกูเป็นไรเนี่ยโอเคเอาโล่ไปก่อน ไหนเดี๋ยวดูอ้อยก่อนดีว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โหดีเลย โอเคถามว่ามันคุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเก็บจากข้างบนเขาไม่ได้เก็บข้างล่างทำไมกูเป็นคนโง่อย่างนี้วะเนี่ยเออช่างมัน ไม่ต้องปลูกให้กลับหรอกให้ปลูกกลับก็ได้ อันนึง นี่โอเค สำคัญนะนี่แต่ก่อนน่ะ ผมใช้เปลืองไปหน่อยจนมันหมดโชคดีที่ผมไป เที่ยวเล่น ผมก็เลยเจอ sugar cane หรืออ้อยนั่นเองเลย เดี๋ยวเก็บ เล็กๆน้อยๆก่อน แล้วก็เก็บหินด้วย โชคดีเลย เดี๋ยวผมไป craft fortune นี่จำได้ว่าเหมือนเคยมีเพชรอยู่ ลืมบอกไป ผมมีอันนี้แล้วเผื่อผมจะทำ netherite ชุดก่อน netherite เดี๋ยวรอไป Nether ก่อน นะ ผมเป็นคนที่ไม่รู้เป็นไรจะเรียกว่ายังไงคือเป็นคนที่ค่อนข้างหวงของอ่ะเข้าใจไหมผมเป็นคนนิสัยแบบที่เล่นเกม Minecraft แล้วจะมีนิสัยแบบหวงของอ่ะ แบบว่าเสียดายถ้ามันพังโดยเฉพาะเพชรอูเพชร3ก้อน น่าจะพอดีอยู่นะกับการ craft แป๊บนึงนะจำได้ว่าผมก่อนมี เนื้อสัตว์แป๊บนึง โอเค ได้แล้ว ช่างมัน โอ้ชิต โอเค มันจะว่าเก็บหนังไว้อยู่เจอแล้วโอเค โอเครีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นเดี๋ยว monster จะเกิด อันนี้ที่ผมทำนี่ก็ มีจุดประสงค์หลักๆอาจจะมีจุดประสงค์อื่นแต่ว่าจุดประสงค์หลักๆของไอ้ตัวนั้นที่ผมสร้างเดี๋ยว ผมบอกอันไหนที่ผมจะบอก เดี๋ยวเอ้ยแหลกแหลกแหลกโอเค อันนี้ที่ผมสร้างผมจะเอาไว้แบบเผื่อวันหนึ่งผมขึ้นมาดึกๆแบบ ขึ้นมาจากการขุดแร่แล้วตอนกลางคืนเนี่ยเผื่อตอนผมแบบไปนอนตอนกลางคืนแล้วแบบ เจอ Enderman ตอนเช้าไงตื่นมาเจอ Enderman ตอนเช้าผมจะได้ฟาร์ม Enderman ตรงนี้ จะได้ฟาร์ม Ender Pearl คือผมเป็นคนวางแผนไกลไง ฉลาดจริงๆเลยกู พอกินอาหารเสร็จปุ๊บชอบมือลั่นตลอดเลย วางท็อตไว้มั่วซั่วโอเค อุปกรณ์พร้อม มันจะเหมือน เดี๋ยวผม craft แบบนี้ดีกว่าเพราะว่าผม มีความขี้เกียจสูง ช่างมันกู craft เองก็ได้ ไม่ care I don't care I not care I not care หรือ I don't care เพราะช่างมันน่าจะ I don't care ช่างมันกูตกภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นไร กูจำไม่ได้ว่ามัน craft ยังไงวะเดี๋ยวกูต้องกดเดี๋ยวกูต้อง พิมพ์ book โอเค จุด จำได้เหมือนจะต้องใช้ obsidian ด้วย เหมือนผมต้องใช้ obsidian ด้วย ใช่ไหมวะ อ๋อเจอแล้วโอเค ของดี ขอให้ได้ fortune ด้วยกัน แล้วไหน lapis แป๊บนึงนะเจอแล้ว lapis ผมเจอก่อนหน้านี้ ต้น เนี่ยโชคดีเดี๋ยวผมเหมือนมีทองอยู่เดี๋ยวผมอาจจะไปแลกกับไอ้พวก piglin มา piglin คืออะไร piglin ก็คือไอ้หมูที่มันอยู่ใน Nether ซึ่งถ้าเราไม่ใส่ทองมันก็จะมาโจมตีฆ่าเรา โอเค Unbreaking Unbreaking โอ้โหเกลียดโลกใบนี้ โถ่เอ้ยอยากได้ fortune กูอยากได้ fortune เข้าใจไหมอยากได้ fortune ช่างมัน ช่างมันเถอะกูเบื่อ อาจจะเป็นที่ lapis ผมไม่พอหรือ EXP หรือเลเวลผมไม่พอช่างมันไม่เป็นไร เพชรมีตั้งเยอะ เดี๋ยวมันนะ อาชีพบรรณารักษ์มีตัวเดียวเดี๋ยวผมจะไม่ให้มันเหลือ ผมบอกเลย หมู่บ้าน villager ที่ผมอยู่อาศัยอยู่หมู่บ้าน villager ที่ผมอาศัยอยู่ villager น้อยมากเลย มีตัวหนึ่งที่มีประโยชน์กับผมที่สุดคือบรรณารักษ์แล้วก็ไอ้ตัวนั้นมันที่เป็นคนทำ ธนูอ่ะไม่ใช่คนทำอุปกรณ์นะไม่ใช่อันนั้นนะ กูเล่นมุกอย่างนี้ไปเลยโอเค อัดมา10 นาทีแล้วผมไม่ตัดต่อนะขี้เกียจเดี๋ยวไปศึกษาก่อน บอกผมโหลด Adobe Premiere Pro แล้วก็ Vegas Pro มาแล้ว ใครไม่รู้จักสองอันนี้เป็นโปรแกรมตัดต่อนะจ๊ะ ถูกไหมโอเคถูกอัน เยอะอยู่ นี่มากี่ก้อน6ก้อนโอ้เยอะอยู่ ขอบคุณพระเจ้า โอเค แค่นี้เลยกันวันนี้ก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆ basic basic ด้วยกัน หรือว่าถ้าผมอยากได้ fortune ผมอาจจะต้องแบบว่าสร้างชั้นหนังสือรอบๆไหมน่าจะนะน่าจะสร้างหนังสือรอบๆเหมือนเห็นคนเล่น Minecraft เขาทำอย่างนั้นกันหรือว่าเพื่อตกแต่งช่างมันกูไม่รู้เรื่องของกูโอเค ไป นาฬิกาผมมีไว้เผื่อดูตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวผมจะไม่ต้องให้มันมีอาชีพ farmer เว้ยเดี๋ยวผมจะให้มันเหลือแต่อาชีพบรรณารักษ์คนเดียว อาชีพบรรณารักษ์นะเพราะว่า มันเป็นอาชีพที่สำคัญกับผมเพราะผมจะเอาไว้แลกของได้ จริงๆผมไปสำรวจก่อนหน้านี้ผมเจอสองหมู่บ้าน หมู่บ้านแรกก็คือร่องน้ำหมู่บ้านแรกสองหมู่บ้านจะอยู่ทางไปทางทิศ เหนือหรือทิศใต้ช่างมัน มันจะอยู่ทางทิศนู้นนะทิศนี้ใช่อยู่ทางทิศนี้ หมู่บ้านแรกก็ล่องเรือไปหมู่บ้านที่สองก็เดินไปผมทำ คือถ้าผมไป Nether ถ้าผมทำคลิปขึ้นมาอีกอ่ะถ้าผมจะไป Nether ผมอาจจะเตรียมบล็อกไปเยอะๆเลยบล็อกหินมันไม่ใช่เพราะอะไรครับผมสาเหตุมันเป็นเพราะผมเป็นคนขี้ลืมอันนี้พูดจริงนะผมเป็นคนขี้ลืม หรือไม่เอาใจใส่ช่างมันแต่ง่ายๆคือผมเป็นคนขี้ลืมแล้วก็ถ้าจะไป Nether ผมไม่เอา pickaxe ของผมไป นะเพราะว่าผมแบบรู้สึกแบบเสียดายไงถ้าผมเผลอตกลาวาด้วยความโง่ไม่ก็ถูก ฆ่าแบบฆ่าตายแบบอนาถก็ จะเสียดายของ ถ้าตกลาวาตายนี่โคตรเสียดายนะไม่รู้มันกันไฟได้ไหมช่างมันโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย